นิกกี้ณฉัตรขายคอนโดย่านทองหล่อ โอดไม่มีงานไม่มีเงิน ล่าสุดทำเอาแฟนๆช็อกไม่น้อย เพราะในช่องนิกกี้ณฉัตรได้มีการลงคลิป ซึ่งได้ระบุ ไม่มีงานไม่มีเงินขอขายคอนโด ห้องเล็กๆ ย่านทองหล่อ นอกจากนี้เจ้าตัวยังยืนยันจริงจังว่าขายคอนโดนะครับผม ใครสนใจติดต่อมาได้เลยโดยนิกกี้ได้จัดทำคลิปนี้มาเป็นพิเศษในช่อง ยูทูป ของตนเอง พร้อมประกาศขายสมบัติเพราะหมดตัว เนื่องจากเพิ่งซื้อบ้านจนหมดตัว ซึ่งเจ้าตัวมีคอนโด 2 ห้อง ห้องหนึ่งเป็นห้องใหญ่ 64-65 ตารางเมตร กับ 1 ห้องเล็ก 31-32 ตารางเมตร ห้องหนึ่งให้เช่า เขาคืนห้อง เช่า 3 ปียังไม่เคยไปดูเลย วันนี้ประกาศขาย ใครอยากเช่าก็มาเช่าได้ อยู่แถวทองหล่อ นั่นเองล่ะค่ะ